ไปขอเลยค่ะ โอเคสักครู่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่รอตรงนู้นค่ะพี่เดี๋ยวหนูลงนำลงไปข้างล่างเลย ตรงนี้ค่ะ นะเพื่อดูเต็มเซตตัวนี้นะคะที่บอกปกติว่ามังกรปากน้ำโพเราที่หนึ่งในโลกนะคุณ
ใช่แล้วครับ
ประเทศจีนนะคะยังชอบไม่มันเท่าเราเลยนะคะ
ครับผม
นะคะโอ้โห
คืออย่างที่บอกมาเรามีตำนานมังกรนี่หัวนี่เปลี่ยนทุกปี
ใช่ ใช่ค่ะ
มีการทำใหม่ทุกปีนะฮะ
นะคะ คนที่ด้านยาวก็ได้กว้างไม่ได้เอายาวไว้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวช่วยลงไป นะคะ ไปไหม นะคะ ถอยเลยค่ะขอพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ไม่มีพื้นที่เลยอะคะ ส่วนใหญ่จะช่างภาพประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะถอยได้ไหมคะ ถอยได้ไหมเอ่ยไม่พอค่ะพื้นที่แค่นี้ไม่พออ่ะปกติวิ่งศาลเจ้านี่สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคุณ
ครับผม
มาที่นี่วิ่งเบามากกลัวชนนะคะ เอาเลยค่ะมานี่หน่อยไหมนี่หน่อยไหมมาเลยครับหน้าหน่อยไหมครับ หน้าหน่อยไหมครับหน้าเลยไปเลยไปเลยอ่ะเอาเลยหัวนำหัวนำเลยอ่ะถอยถอยถอยอีกช่างภาพคะสื่อมวลชนได้ภาพสวยแต่ว่า ถอยเลยถอยเลยนะคะขออนุญาตนะคะโหดนะวันนี้ถอยหน่อยนะคะถอยแล้วค่ะเอาเร็วถอยเออดันเลยดันเลยดันเลยเออ นั่นแหละค่ะหลังหลังเสาไปอีกนะคะหลังเสาไปอีกค่ะคุณคุณหลังเสาไปอีกนะคะโอเค แล้วค่ะตอนนี้นะคะแล้วอย่าขยับเข้ามานะคะเขาจะวิ่งอย่างรวดเร็วแล้ว สวยสดงดงามมากๆนะคะประจำทุกปีค่ะ เอาละค่ะเอาละค่ะ วันนี้นะคะ
คือนี้ต้องบอกว่ามังกรจะเลื้อยแล้วนะฮะเมื่อกี้มังกรเหาะอยู่
ถูกถูกถูก
กำลังจะเลื้อยนะฮะ
ดันเลยดันเลย ไม่ต้องกลัวไม่มีใครกระดูกแตกนะคะ อย่างมากแค่ถลอกเราอนุญาต ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ ท่านคณะกรรมการนะคะรวมไปถึง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนครสวรรค์ค่ะท่านชัยโรจน์มีแดงนะคะแล้วก็
ครับผม ครับ
รวมถึงองค์การบริหาร
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลย
ใช่ค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะแล้วก็รวมไปถึง
นะครับ
เทศบาลนะคะของนครสวรรค์นะคะรวมไปถึงค่ะ ทุกท่านนะคะทีมงานค่ะที่ให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้วันนี้เป็นเพียงอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะที่พวกเราเฝ้ารอคอยกันมาทุกๆปีในวันพรุ่งนี้นะคะกับกิจกรรม งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะซึ่งเป็นในช่วงของเวลากลางวัน
กลางวันฮะก็จะเริ่มตั้งขบวนตั้งแต่
นะคะ ถูกต้อง
สี่แยกเดชานะฮะ
ตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นไปนะคะใครอยากดูมังกรแบบไม่ต้องเบียดใครไปเจอกันที่ศาลเจ้านะคะศาลเจ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่เทพรักษ์ฝั่งนู้นนะคะ
ครับผม
ไม่ต้องไม่ต้องเบียดกับใครด้วยนะคะ แล้วก็สวยงามค่ะ สวยงามมากๆนะคะมังกรจะวิ่งแล้วค่ะล่อแก้วนะคะ ชนเลยค่ะหนูไม่ต้องกลัวค่ะลูกหนูชนเลยลูกชนเลยนะคะ
ตอนนี้มังกรจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วนะฮะ
วันนี้ เอาละค่ะเร็วขึ้น เขาจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะซึ่งแสดงออกถึงความสามัคคีมากๆนะคะ นะคะแล้วก็จะบิดตัวไปมานะคะอ่า แล้วขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ ทุกท่านนะคะที่เป็นสปอนเซอร์การจัดงานรวมไปถึงหลายๆท่านนะคะที่
ชนกันแล้ว
อ่ะ
<laughs> พื้นที่มันเล็กไงพื้นที่เล็กเขาก็เลย
ใช่ พื้นที่มันเล็กเล็กมาก
เอ่อพื้นที่มันน้อยนะก็เลยวิ่งชนกัน
เอาแล้วค่ะไป นะคะ นะคะชนเลยค่ะกล้องแตกไม่ต้องกลัวน้องสองสามหมื่นเดี๋ยวเขาไปซื้อใหม่กันได้ นะคะ
ตอนนี้กำลัง ไล่ตามลูกแก้วอยู่
ใช่
นะฮะมังกรตามลูกแก้วอยู่นะฮะ
เราบอกเอาไว้เลยว่าตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ
ครับผม
ดิฉันจะขออนุญาตถ้ามีโอกาสจะมาอยู่จุดนี้อีกนะคะเราจะไม่ให้คุณหลุดออกมาตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะคะไม่เอาแน่นอน
ครับ
นะคะ ไม่รู้ว่าสำหรับปีหน้าเอ่อ organizer ใดเป็นท่านจัดนะคะ
<laughs>
กรุณาปรึกษาดิฉันนิดหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวช่วยช่วยนิดนึงเพราะว่าทุกๆปีนะคะเราต้องเสียเวลาในการที่จะเซตพื้นที่
ครับผม
แล้วคณะมังกรเนี่ยนะคะก็เรียกว่าเป็นการรวมตัวของก็จะเป็นหนุ่มสาวลูกหลานชาวจังหวัดนครสวรรค์
ครับผม
หลายคนที่ทำงานแล้วมีเวลาว่าง
ครับ
เราไม่ทำเพื่อเงินนะคะเราทำเพราะนี่เลยค่ะเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ฮะ ใช่แล้วฮะเขากงเขามานะฮะ
เราบอกไว้ก่อนนะคะ ใช่ค่ะ ต่อคืนนี้พรุ่งนี้เช้าตีห้าเขาต้องไปที่ศาลเจ้าแล้ว
ใช่
นะคะทีมงานเดินแล้วก็แห่รอบจังหวัดคุณลองเดินดูนะคะ
ครับคือคืออย่างที่บอกนะฮะว่าคณะมังกรชุดนี้เป็นคณะมังกรเจ้าพ่อเจ้าแม่นะฮะไม่ใช่คณะมังกรรับจ้างนะฮะ
ค่ะ คณะอ่าเป็น ถูกเป็นมังกรเจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะ
ครับหนึ่งปีแสดงครั้งเดียว
ต้องเอ่อต้องหนึ่งปีแสดงครั้งเดียวจริงๆนะคะ
ครับผม
แล้ว การเปิดป่าเปิดเสียงเปิดตามังกรเนี่ยต้องเปิดโดยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเจ้าพ่อเจ้าแม่เท่านั้น
ใช่ครับเบิกเนตรนะฮะ
อ่านะคะมังกรเจ้า
เบิกเนตร
ใช่
รู้สึกจะเบิกเนตรโดยองค์เจ้าพ่อนะฮะเทพลักษณ์นะฮะแล้วก็กวนกงด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะก็ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจัดงานนะคะจริงๆแล้วนี่เป็นเพียงแค่ ส่วนเล็กส่วนน้อยนะคะของความสวยงาม
ครับผม
อ่ะวันนี้ค่ะ อ่ะอีกสัก
นั่งลงหน่อยครับ
ข้างหน้านั่งลงค่ะ
ทีมงานบอกว่าช่วยนั่งลงหน่อยนะครับทีมงานคณะมังกรนะครับเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะฮะ
นั่ง นะคะ
ขอความร่วมมือให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะนั่งลงนะครับผม
ใช่ค่ะ ขอ ใช่ค่ะเจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะช่วยดลจิตดลใจ
ครับผมขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
อ่านั่งลง ฝั่งนู้นค่ะฝั่งโน้นนั่งลงค่ะฝั่งฝั่งโน้นนั่งลงค่ะหลังหลังกลองนั่งลงค่ะนั่งลงเร็วค่ะ
ครับผมนั่งลงเลยนะครับ
อ่านั่งลงค่ะคนอื่นแน่นแหละค่ะนั่งลงค่ะ
ฮะตอนนี้ปลายังว่ายหลบอยู่
อ่ะ สวยงามมากๆนะคะ จริงๆแล้วนะคะในนามของจังหวัดนครสวรรค์ของเราอยากจะจัดงานนะคะให้เต็มประสิทธิภาพ
ครับผม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมากที่สุดนะคะเพื่อที่ให้ไม่ว่าจะเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์รวมไปถึงชาวจังหวัดอื่นของเรา
ครับผม นี่แถบนี้น่ารักมากเลยขวามือขวามือเวทีน่ารักมากเลยนั่งลงหมดเลยนะฮะ
น่ารักเขาจะไปรู้กับตัวเองหน่อยน่ารักมากนะคะ คนหลังเห็นไหมได้เห็นหมดเลย
ด้านอื่นนั่งลงนะฮะ
ใช่เห็นไหมคะถ่ายรูปได้เห็นหมดเลยนะคะ
ครับผม ด้านหลังจะได้ดูด้วยนะฮะ
ใช่นะคะ พรุ่งนี้จะเป็นมังกรในส่วนของชุดกลางวันนะคะก็คนละตัวกับอันนี้นะคะใช่ไหมคนละตัวกับอันนี้ค่ะไม่เหมือน นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ในส่วนของเรียนเองก็เป็นคนต่างจังหวัดนะคะซึ่งก็ ดูมังกรมาหลายที่นะคะ
ใช่แล้วครับ
ไม่อยากจะพูดว่าที่เยาวราชยังไม่สวยงามเท่านี้เลย
ไม่ครับเพราะว่าของเมืองไทยนี่นครสวรรค์ต้องบอกว่าขึ้นชื่อที่สุดแล้วต้นตำรับนะฮะของมังกรทองนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแรงสนับสนุนนะคะจากห้างร้าน